กลับมาที่เรื่องของกิจกรรมงานประเพณีวันวิสาขบูชาถึงแม้จะผ่านพ้นกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เรียกว่าใครที่ได้ไปที่วัดห้วยหลาดในตำบลคูหาใต้นะคะในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาซึ่งเมื่อวานนี้เรียกว่าพี่น้องประชาชนค่ะเกือบ หนึ่งหมื่น คนนะคะก็ไปร่วมงานลอดซุ้มประตูป่าค่ะซึ่งถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ประจำปีของวัดห้วยหลาดเนี่ยนะคะโดยเนื่องในวันวิสาขบูชาปีนี้ค่ะที่วัดห้วยหลาดนะคะคุณพิมธาดาจันทสุริยาในอำเภอรัตภูมิพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการค่ะและก็ประชาชนในพื้นที่เดินทางไปร่วมงานบุญพระใหญ่เพื่อทำบุญตักบาตรและร่วมพิธีลอดซุ้มประตูป่าค่ะซึ่งเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่หลอมรวมพุทธศิลป์ไทยและพิธีพราหมณ์เป็นการถ่ายทอดผ่านความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ว่าด้วยการกระจัดปัดเป่าความชั่วร้ายนำพาความร่มเย็นเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมพิธีงานนี้นะคะถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็ตรงกับวันวิสาขบูชาเพื่อเป็นการสืบสานพิธีกรรมโบราณในสมัยพุทธกาลผ่านมาสมัยหลวงปู่ศรีมั่นเทพอินโทสืบต่อมาถึงพระครูไกลโกวิโทจวบจนปัจจุบันคือพระครูวรวิทย์ทิตธรรมโมรักษาการเจ้าอาวาสวัดห้วยหลาดซึ่งบอกว่าพิธีกรรมนี้มีที่นี่ที่เดียวสืบทอดกันมากว่าหกสิบห้าปีแล้วค่ะ โดยเฉพาะหัวไฮไลท์ของการจัดกิจกรรมลอดซุ้มประตูป่าก็คือการทำซุ้มประตูป่านะคะที่ทำขึ้นมาด้วยความศรัทธาโดยก็จะมีการทำซุ้มนะคะเรียกว่าอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกคนค่ะจากนั้นก็จะมีการร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระซึ่งถือเป็นศาสนพิธีที่ดีเกิดขึ้นในวันวิสาขบูชาและก็วันวิสาขบูชาปีนี้ตรงกับวันอังคารคาถาก็บอกว่าคนที่จะไปลอดซุ้มนะคะจะต้องท่องคาถาที่ว่าหิติหังจะโตโรทินังขณะลอดซุ้มประตูเริ่มตั้งแต่เข้าจนออกจากซุ้มแล้วก็ให้ผู้ที่ลอดซุ้มได้นึกถึงสิ่งดีๆส่วนต้นไม้ที่นำมาประดับประดาค่ะก็จะประกอบด้วยต้นสนที่แสดงถึงความอ่อนไหวต้านทานต่อสิ่งต่างๆและต้นชุมแสงที่ใช้เพื่อเขียนยันตัวอักษรบาลีแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และต้นไม้ที่กำหนดใช้ในพิธีก็จะมาตกแต่งส่วนภาพวาดที่ปรากฏบนผืนผ้าพระพุทธเจ้าปางสะดุ้งมารและปางมารวิชัยรวมไปถึงรูปรุกขเทวดาต่างๆด้วย แล้วก็ในช่วงเช้าก่อนที่จะมีพิธีลอดซุ้มประตูป่านะคะก็จะเริ่มด้วยการถวายมหาสังฆทานเพื่อร่วมสร้างบุญร่วมกันกระทั่งช่วงบ่ายก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีการค่ะโดยชาวบ้านก็จะต่อแถวกันแบบที่เห็นนั่นแหละค่ะแล้วก็ต่อคิวกันเพื่อที่จะไปลอดซุ้มประตูป่าโดยมีพระกูโกวิทธรรมสารเจ้าอาวาสนำขบวนลอดซุ้มป่าผ่านไปก่อนแล้วจึงไปนั่งเจริญพระพุทธมนต์และประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับญาติโยมขณะเดียวกันพระภิกษุสงฆ์ก็จะสวดมนต์เพื่อ อวยพรชัยพร้อมทั้งเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ร่วมงานทุกคนค่ะ สำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะที่ไปก็ยังได้ร่วมกันส่งน้ำหลวงปู่ซีมั่นเทพอินโทซึ่งเป็นพระสงฆ์ในยุคเดียวกับหลวงปู่ทวดและพระครูกลายอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยหลาดที่มรณภาพไปแล้วซึ่งนับว่าท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหานะคะที่เลื่อมใสมากมายและก็เมื่อวานนี้ก็ยังได้มีการร่วมกันทำบุญค่ะสมทบวัดเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนอกจากนี้ก็ยังได้มีการเปิดโรงทานค่ะโดยการรับบริจาคอาหารน้ำดื่มแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ไปร่วมงานเมื่อวานนี้ด้วย เรียกว่างานนี้เป็นงานใหญ่ประจำปีของวัดห้วยหลาดเลยก็ว่าได้ย้ำอีกครั้งนึงว่าวัดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะงานดีๆแบบนี้เรียกว่าทั้งชาวไทยทั้งในพื้นที่เองและก็ใกล้เคียงเนี่ยไปร่วมงานกันมากจริงๆค่ะ